สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบเจอกับพี่ยุ้ยอีกแล้วนะครับเขาเรียกว่าหาเรื่องพูดไปเรื่อยอ่ะคือใกล้จะปีใหม่หรือว่าผ่านพ้นปีใหม่มาแล้วคือไม่รู้ว่าคลิปนี้จะตัดต่อตอนไหนอะไรยังไงเนาะพอปีใหม่อ่ะมันก็จะเป็นช่วงเทศกาลอ่ะพวกแกเข้าใจปะมันจะต้องมีความแบบ festival มีความแบบว่าเฮฮาไปจิงโกะไปจิงกี้อะไรนะครับว่ากันไปจะมีหลายคนที่เทศกาลนี้กูจะไปไหนอะไรยังไงมี plan อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับหลายๆคนที่แบบว่ากูนอนดู Netflix อยู่บ้านก็ได้หรือกูจะออกไปจอยกับเพื่อนก็ได้ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกของตัวเองอะว่าอยากจะไปหรือไม่อยากจะไปหรืออยากจะไปร่วมจอยหรือไม่อยากร่วมจอยอะไรเงี้ยทุกคนมีอยู่แล้วล่ะอืมแต่พี่ว่านะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นช่วงจริงๆอะแล้วเรามีโอกาสได้ไปอะก็ไปเถอะครับคือมันไม่ใช่นู่นนี่นั่นนะเว้ยขายของนิดนึงนะมาร์ค วี ซี นะของน้องฉัดใช้ดีมากแกเวลาฉันหน้าโทรมฉันอะไรแบบขอบตาค้ำอะไรฉันใช้ตัวนี้แหละฉันเอาไปแช่เย็นมาปุ๊บแล้วก็อืมอุ๊ยอะไรกระฉูดไม่รู้ใช้ไปเลยค่ะแล้วมาร์กตานะคะก่อนที่จะไปเที่ยวหรือว่า <laughs> แกมันดีมากมันมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยเนี่ยมันออกออกมาจากถุงมันจะเป็นมันจะเป็นน้ำๆก่อนนะพวกแกอย่าเพิ่งตกใจนะเนี่ยมันจะเป็น feel นี้มีความเป็นจุดๆเหมือนแก้วมังกรนะคะก็ทาไปเลยค่ะเด็กๆถึงไหนแล้วล่ะเมื่อกี้กูพูดบางทีกูเหมือนหน้ากากอินทรีแดงเหมือนกันนะการที่เราได้ออกไปข้างนอกอ่ะบางทีอ่ะเราออกไปเพื่อที่จะไม่ใช่ว่าไร้สาระอย่างเดียวไปกินเหล้าเมาสำมะเลเทเมาคุยกันแต่เรื่องไร้สาระคือให้คิดว่าไปเพื่อปล่อยจอยปล่อยใจคุยกับเพื่อนชิลๆนั่งสังสรรค์มี feel อะไรร่วมกับบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็จะทำให้เราอ่ะรู้สึกเหมือนกับเทศกาลนั้นอ่ะสนุกไปเจอคนใหม่ๆ experience ใหม่ๆเทศกาลอ่ะมันไม่ได้มีทุกวันเข้าใจปะมันก็จะมีนานๆทีอ่ะปีละครั้งสองครั้งให้เราออกไปใช้ชีวิตออกไปเจอออกไปเผชิญไปซึมซับก่อนไม่ว่าจะมันจะโอเคหรือไม่โอเคอะลองไปก่อนแล้วกลับมาให้ประมวลผลให้ดีว่าไอ้ที่เราไปเจอมาดีไม่ดีวะบวกหรือลบวะคูณหรือหารวะหรือว่าเราควรที่จะต้องไปซ้ำหรือไม่ควรไปอีกเลยอะไรเงี้ยบางคนนี่อยู่ที่บ้านอะเอาจริงดู Netflix อยู่ที่บ้านมันก็มีความสุขมากแล้วพี่ก็เป็นคนที่ดู Netflix อยู่บ้านเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเวลาที่เรามีโอกาสที่จะได้ออกไปข้างนอกจะไปเจออะไรนู่นนี่นั่นอะมันก็มันก็เป็นอะไรที่เราจะต้องค้นหามันอะเออเข้าใจปะนั่นแหละครับผมสำหรับใครที่ปีใหม่นี้อยู่บ้านชิลๆอยู่กับบ้านกินสังสรรค์อยู่กับครอบครัวก็คือมีความสุขมากๆอยู่แล้วอันนั้นก็คือ joy สุดๆอยู่แล้วแต่สำหรับใครที่ออกไปข้างนอกแล้วได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็คือถือว่าเป็นกำไรของเราเหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับแล้วก็ Happy New Year นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามดั่งที่มุ่งหวังนะที่สำคัญเลยคือสุขภาพดีการเงินดีการงานเลิศแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเจริญรุ่งเรืองไปในทางที่ดีๆแล้วก็มีชีวิตที่สดใสราบรื่นสวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย